โอเคผมสวัสดีครับผมภูมิFlicKerนะครับผมก็วันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดหก ตัวเต็ม อี พี ที่อ่าอ่า อี พี พิเศษนะครับ ก็จะเป็น อี พี ที่แบบพาทัวร์นู่นนี่นั่นนะ <laughs> ก็อ่าก็ซึ่งวันนี้ก็ได้สร้างบ้านเสร็จแล้วนะ แต่ว่าเกิดปัญหานิดนึงนะครับอ่าก็คือไฟล์ที่สร้างบ้านนะมันเสียนะ ก็เสียดายเหมือนกันนะครับ สร้างโอ้เกือบเกือบสองชั่วโมงอะนะก็น่าจะกะจะตัดคลิปแบบแบบชิวๆยาวๆเลยครับ แต่ว่า <laughs> ก็คือไฟล์มันเสียอย่างที่บอกนะครับ ก็ตอนนี้สร้างบ้านไปปุ๊บแหลกขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ฟาร์มไก่ด้วยนะ <laughs> อ่าก็ตอนนี้ยังไม่ย้ายของไปทั้งหมดนะครับ ของพวกนี้ก็จะเก็บไว้นี่แหละนะครับ อ่า แต่ของบางส่วนก็จะอยู่ที่นู่นนะครับ ของบางส่วนก็จะเอาไปอย่างเช่นเนี่ย พวกพวกฟาร์มไอ้พวกอาหารเนี่ยเอาไปหมดแล้วนะ ก็พวกแรกเหมือนกันนะเอาไปเอาไปเกือบหมดแล้วนะ สองอันนี้ยังไม่เอาเก็บไว้แล้วกันปึ๊บ โอเค แล้วก็ของพวกนี้ก็ไว้นี่แหละนะครับ อันนี้ก็ครับอีกอันหนึ่งแล้วอยู่บ้านนะ เดี๋ยวพาจะพาไปดูบ้านนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้แหละนะ ก็ย้ายเตียงนอนไปหมดแล้วนะครับ อ่ะหมาตรงนี้ก็ย้ายไปแล้วนะ <laughs> แล้วก็ป้ายไอ้ไอ้เนี่ย เออ ก็ย้ายไปแล้วนะครับ อ่า ต้นไม้ตรงนี้ก็ยังไม่ตัดนะ ก็อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูฟาร์มไก่ครับผม นี่ ฟาร์มไก่นะ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ได้ไก่โคตรเยอะเลยนะ ทำสร้างบ้านตั้งนานก็ประมาณนี้เลยครับ ไก่ นี่ครับ นี่คือบ้านของเรานะ เสียงหลงเลยเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับ นี่คือบ้านของเรานะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ฝั่งนี้ก็คือที่นอนอะไรอย่างงี้ อ่า เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ สามารถปีนขึ้นตรงนี้ได้ <laughs> ก็เข้าไปบ้านตรงนี้ได้ <laughs> เออ แต่ว่ามันจะเหยียบฟาร์มนะครับ ก็ไม่ต้องเข้าไปดีกว่านะ อันนี้จะเป็นฟาร์มนะ โอเค แล้วตรงนี้ก็เป็นหน้าบ้านครับ ปิดประตูก่อน งอ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็เป็นคอกม้านะครับ อ่า ถามว่าบ้านหลังนี้ เอ่อ พี่สร้างด้วยแล้ว คือผมสร้างด้วย game mode นะ เพราะว่าผมกะจะแบบ คือขอพูดก่อนนะ คือแบบที่ใช้ game mode สร้างเนี่ย ก็เพราะว่ากะจะเอาทำคลิปสอนสร้างกับคลิปเอาชีวิตรอดแบบรวมกันไปเลยนะ ก็จะแบบใส่ไอ้เพ playlist ทั้งสองอันเลยนะครับ ก็กะจะทำอย่างนั้นนะ เพราะว่าผมไม่ได้เอ่อทำคลิปสอนสร้างมานานแล้วนะครับ ก็กะจะทำแบบรวมกันไปเลยอะไรเงี้ย ก็แต่ก็เกิดปัญหาไฟล์เสียนะฮะ ก็นั่นแหละ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ ก็นี่แหละ ไฟล์เสียก็เป็นปัญหาสำหรับทุกยูทูบเบอร์อยู่แล้วนะ อืม โอเค พาเข้าในบ้านครับ อ่า ไม่ว่ากันนะ ใช้ game mode สร้างอ่ะ <laughs> ก็อยากกะอย่างที่บอกเขาใช้แบบจะทำคลิปรวมไปเลยอะไรเงี้ย เออ อันนี้ก็เป็นที่เก็บของเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเผื่ออนาคตนี่เราต้องมีของน่าจะเยอะน่าดูนะ อ่า พอมาก็มีแค่นี้ครับ สองอย่าง ผมก็วางฟางไว้ตกแต่งเฉยๆ ไม่มีอะไรอ่ะ แค่นี้เอง โอเค ฝั่งโน้นครับก็จะเป็นกล่องนะครับ แล้วก็พวก พวกนี้อ่ะ พวกเครื่องตี ไอ้เครื่องหินอะไรพวกนี้ แล้วก็ที่อัปเกรดอาวุธนะครับ นี่ก็จะเป็นฟาร์มข้าว ก็ไม่มีอะไรนะ ส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็น เอ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> กูหลงมาวางแน่เลย โอเคไม่เป็นไร อันนี้ก็จะเป็นห้องใต้บันไดนะครับ ก็จะมีสองฝั่งเลยนะ ก็อันนี้ก็เป็นไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรตรงนี้นี่ ก็มีตรงนี้สองฝั่งเลยนะครับ ในกล่องก็ยังไม่มีอะไร อืม ก็เอาไว้ทำไว้เฉยๆนะครับ ให้มันดูมีอะไรแยะนะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นสองครับ มีสองฝั่งก็ฝั่งไหนก่อนก็ได้นะ เออ แล้วก็รูปภาพหายไปไหนวะเนี่ยอันนึงช่างมันแล้วกันค่อยคราฟใหม่นะครับ อ่า ไอ้พวกของพวกเนี่ยผมคราฟ ไอ้ของตกแต่งผมคราฟเอาเองนะ ผมไม่ได้ game mode ไอ้อันนี้นะ เนี่ยพวกพวกเนี้ย อันนี้ก็ไอ้ขุดมาจากตรงไอ้ฟาร์มตรงนั้นน่ะ <laughs> นะครับ กลับไปดูคลิปเก่าๆดู ไอ้อันนี้ผมก็คราฟ คราฟเองหมดเลยอ่ะ ไอ้พวก ไอ้พวกเนี้ย พวกของตกแต่งอ่ะ ก็คือใช้ไม้เยอะมากครับในการคราฟกล่องนะ <laughs> เยอะเกินนะครับ ทั้งตู้หนังสือด้วย อืม จริงแล้วนอนนอนนอน เอ้ยอย่าเพิ่งนอนดีกว่า อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่า เขา เขา เขาเรียกว่าอะไรวะ ระเบียงนะครับ เออ นั่นแหละนะ ระเบียงก็เอาไว้ดูได้นะว่ามีอะไรใครมาไหมนะครับ ตรงนู้น อ่า ยังไม่ปักท็อต <laughs> ขี้เกียจปักนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรุงยาดูไปแล้ว อะไรพวกนี้ อันนี้ก็เป็นกล่องที่แยกพวกของนะครับ ก็จะเป็นอาวุธ อันนี้ก็เป็นไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นอาหาร อาหารก็เอามาหมดแล้วนะ จากบ้านหลังนู้นนะครับ แล้วก็แร่ก็เอามาหมดแล้วนะครับ อ่ะ เก็บเก็บ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ เอ๊ะ เหลือชั้นนี้นะ ชั้นใต้หลังคายังไม่มีอะไรครับ แค่ใส่ lantern เฉยๆนะ lantern ก็คือไฟเนี่ย ไอ้ ไอ้เนี่ย เออ ปักไฟไว้เฉยๆเนี่ย ไม่มีอะไรครับ เนี่ย กะจะให้พี่เฟิร์สมาทำนู่นนี่นั่น เออ แบบ มาทำอะไรชั้นบนแบบที่ลับๆอะไรเงี้ย เออ นะครับ ก็สร้างไว้นะ <laughs> โอเค นอนก่อนนะครับ เออ ไอ้พวก แต่ เออ เผื่อคนสงสัยครับ ไอ้พวกเนี้ย ผมติดไว้ทำไมนะ ก็คือแบบกะจะเอาไว้เก็บของสะสมแบบหายากอะไรเงี้ย อย่างเช่น Nether Star อะไรเงี้ย อ่า อะไรนะ ปีก เออ เอ่อ Heart of the Sea นี่มันหาง่ายไหม เออ เอา เอา เอาไปเถอะนะครับ หัวมังกรอะไรเงี้ยนะ เออ ก็ ก็จะเอามานี้ไว้นะครับ แล้วก็หัว Wither ก็ได้ ประมาณนี้นะครับ หัว Wither อาจจะตั้ง ตั้งไว้ตรงแถวๆนี้แหละนะครับ ไม่งั้นก็ตั้งไว้ฝั่งนู้น เพราะว่าแถวนี้มันเต็มแล้วนะ ส่วนนี้ก็ชุดเกราะผมครับ อ่า ก็ <laughs> ขี้เกียจใส่นะ เดี๋ยวมัน มันพังนะครับ ก็คือผมอัปเกรดทุกอันแล้วแหละ ก่อนที่จะสร้างบ้านผมก็ไปหาหมวกกับ อ่า รองรองเท้านะครับ มา วันนี้ก็เก็บของไว้ในนี้ อ่า ส่วน mending ก็ใส่หมดแล้วนะ mending ใส่แล้วนะครับ หมวกใส่แล้วนะ หมวกก็ ประมาณนี้ครับ ก็ ก็คือขีด ขีดยังอยู่ครึ่งๆอยู่นะ ก็ประมาณนั้นแหละ อืม เก็บเวลได้นิดเดียวเอง โอเคครับผมนะ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับบ้าน หลังใหม่ของเรานะครับ ของผมกับพี่เฟิร์สนะ ก็ ไม่ใช่แค่ผมกับพี่เฟิร์สหรอก ทุกคนแหละนะครับ ใครจะมาอยู่ก็มานะครับ ส่วนข้างบนหลังคาก็จะมี มีควันนะครับ ก็ตกแต่งเฉยๆอ่ะ อืม มีควันออกมานะ อืม สองด้านเลยนะครับ ตกแต่งไว้เฉยๆนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้เลยนะครับ ก็พามารีวิวบ้านเฉยๆนะ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ เป็น อี พี พิเศษนะครับ ไม่ได้มาเอาชีวิตรอดอะไรทั้งนั้นนะครับ นอนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแฟนทอปเกิด ฟึบ โอเค โอเค ผมขอปิดคลิปตรงนี้เลยกันนะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยผม ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปผมก็อย่าลืมกด กระดิ่งไว้ด้วยครับ เพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผม โอเคผม เจอใหม่คลิปหน้าผม see you again บ๊ายบายครับ เย้